ผู้ชายปีมะโรงกับหญิงปีมะเมียสมบัติเทวดาดีมากทำงานสุจริตทำมาค้าขายดีมีกำไร ผู้ชายปีมะโรงกับหญิงปีมะแมสมบัติมนตรีดีมากสำหรับคู่ที่ทำอาชีพรับราชการ ผู้ชายปีมะโรงกับหญิงปีวอกสมบัติผีเสื้อดีปานกลางมีสุขมีทุกข์รักกันฉันเพื่อน ผู้ชายปีมะโรงกับหญิงปีระกาสมบัติพระอินทร์ดีมากจะทำการใดก็มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าผู้ชายปีมะโรงกับหญิงปีจอจะหากินเหนื่อยยากลำบากเข็นผู้ชายปีมะโรงกับหญิงปีกุลเป็นปีเดียวที่ในตำราไม่สนับสนุนให้ท่านใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันและนอกจากความสมพงษ์กันในด้านฐานะของท่านแล้วเหนือสิ่งอื่นใดความสามัคคีในครอบครัวก็เป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้ คู่สมพงษ์มหาสมบัติสามารถดูได้จากวันเดือนปีเกิดของท่านคู่ของท่านเกิดปีไหนและตรงกับคำทำนายนี้หรือไม่คอมเมนต์มาคุยกันนะครับด้วยความปรารถนาดีจากทีมงาน